วิธีทำการ calibrate เครื่อง visio focus เครื่องวัดอุณหภูมิครับ อันดับแรก ถ้าเรากดรูปหน้ายิ้มแล้วไม่สามารถวัดอุณหภูมิได้ หน้าจอจะขึ้นคำว่า cal ครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ CAL ถ้าไม่สามารถวัดอุณหภูมิได้ เราจะทำการ calibrate โดยการกด 2 ปุ่ม รูปหน้ายิ้มกับรูปบ้านพร้อมกันครับ พอหน้าจอแสดงคำว่า cal CAL ให้กดรูปบ้านค้างไว้ ลักษณะวางเครื่อง visio focus ให้ห่างจากผนัง 30 เซน แล้วกดรูปบ้านครับ เครื่องจะทำการจำอุณหภูมิห้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะกดรูปบ้านไปในทิศทางของอากาศครับ เพื่อวัดอุณหภูมิของอากาศเทียบกับผนัง เรียบร้อยครับ เป็นการแคลเสร็จสิ้นครับ ทำการเช็คโดยการกดรูปบ้านอีกทีหนึ่ง เพื่อวัดอุณหภูมิของอากาศภายนอก จากนั้นเราจะวัดอุณหภูมิของร่างกายโดยการกดรูปหน้ายิ้ม เครื่องใช้งานได้ปกติแล้วครับ